สวัสดีครับ ผม Tair on the rock มาเจอกันอีกคลิปนึงแล้วนะครับ เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง Underground ของบ้านเรานะครับ ว่ามีวงอะไรบ้างอัลบั้มไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ วันนี้เรามีอีก หก อัลบั้มที่เหลือนะครับ เรามาชมกันครับว่าเป็นอัลบั้มของวงอะไรแล้วก็อัลบั้มอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ ครับกลับมาหาดนตรีหนักกะโหลกอีกครั้งหนึ่งนะฮะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ก็มี วงดนตรีอีกวงนึงครับที่น่าสนใจมากๆนะครับ เป็นวงดนตรีที่สมาชิก วงเนี้ยมีกันแค่สองคนนะฮะแล้วก็อายุยังน้อยละอ่อนกันอยู่นะฮะสมาชิกทั้งสองคนมีชื่อว่าโจ้นะครับ แล้วก็อ๋องนะฮะเป็นวงอะไรไปไม่ได้นอกจากวงนี้ครับ วง Dead Guy นะฮะอัลบั้ม Introduction นะฮะเป็น อี พี แรกของวงนะมีเพลงด้วยกันทั้งหมดห้าเพลงนะเป็นเพลง ภาษาไทยนะครับแต่ว่าร้องในแนว Death Metal นะครับซึ่งมีส่วนผสมของกอด้วยนะที่กำลังเข้ามามีความนิยมก็คือแนว Brutal Death นะฮะ อัลบั้มนี้เนี่ยมันเด่นตรงที่ว่านักร้อง น่าจะสองคนนะผมว่าน่าจะร้องกันทั้งคู่แล้วก็ผัดกันสำลอกเสียงเอางี้แล้วกันนะฮะดวลกันนะครับมันก็สร้างความแปลกใหม่กับดนตรี Death Metal ในยุคนั้นนะครับน้องๆทั้งสองคนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีผลงานออกมานะฮะปีที่แล้วมีผลงานเป็น อี พี ใหม่ออกมานะฮะหลังจากอัลบั้มนี้น้องเขามีอัลบั้มเต็มออกมานะฮะประมาณ สามสี่ อัลบั้มมีทั้งเป็นติด progressive บ้างเป็น brutal pure ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะปัจจุบันนะฮะถ้าเกิดใครที่ต้องการที่จะหาอัลบั้มนี้นะครับสามารถที่จะไปหาอัลบั้มนี้ที่เป็น ซี ดี ได้นะฮะมันจะรวมอยู่ในอัลบั้มที่เป็นอัลบั้มรวมเพลง demo นะครับ ชื่อของวงเนี่ยเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยน่าจะเป็นน้องอ๋องนะฮะเป็นคนตั้งชื่อวงนะฮะความหมายเกี่ยวกับจิตใจของคนนะฮะ Dead Guy นะของมนุษย์เราทุกคนเนี่ยนะครับ ส่วนโลโก้นะก็ออกแบบโดยโจ้นะครับที่เป็นนักร้องแล้วก็ เล่นในส่วนของเบสนะครับ หลังจากอัลบั้มนี้แล้วเนี่ยทางวงออกอัลบั้มมาอีกหลายชุดเลยนะฮะมีทั้งเป็นอัลบั้มเต็มแล้วก็เป็นทั้งรวม demo อะไรอย่างเงี้ยฮะเป็น split เป็นอะไรเงี้ยเยอะแยะนะฮะอัลบั้มนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาฟังนะฮะซึ่งปัจจุบันเทปน่าจะหาไม่ได้แล้วล่ะก็ไปหาฟังได้ในซีดีนะฮะอัลบั้ม Lot in Push นะฮะเดี๋ยวผมจะ แนบรูปไว้ให้ด้วยนะครับมี อี พี อันนี้เข้าไปบรรจุอยู่ด้วยนะครับอย่าลืมติดตามวงนี้นะครับปัจจุบันก็ยังมีผลงานออกอยู่นะครับครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับมีคอนเสิร์ตที่เป็นคอนเสิร์ตแนวดนตรีหนักกะโหลกนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าผมข้อมูลผมไม่ผิดนะจัดโดยนักร้องนำวงพลาดนะฮะคุณหลักฟ้าสาสกุลนะฮะ มันชื่อคอนเสิร์ต Demonic นะครับ ครั้งที่หนึ่งนะฮะจัดที่ศูนย์วัฒนธรรมนะครับเป็นเวทีกลางแจ้ง ก็มีวงน้องใหม่ไปเล่นกันเยอะแยะนะครับ อย่างเช่นที่ผมนึกได้มีอีโบลานะฮะมีสกานะครับ มีวงเควกนะครับ มี December นะฮะมีวงพลาน มีวง Slender of Divinity นะครับคอนเสิร์ตนั้นนะฮะน้องๆวงใหม่ๆนะฮะนอกจากเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ยังเอาผลงานที่ตัวเองทำนะครับไปวางขายหน้าคอนเสิร์ตหลายๆวงเลยฮะยุคนั้นเป็นเทปนะ มีอยู่วงหนึ่งครับที่ดังมากนะปัจจุบันนี้มีผลงานอย่างต่อเนื่องนะผมก็มารู้จักน้องๆเข้าจากงานคอนเสิร์ตเนี่ยนะครับวงนั้นก็คือวง ที่มีนักร้องนำชื่อเอนะฮะก็คือวงนี้ครับ ใช่แล้วครับก็คือวงอีโบลานะฮะปัจจุบัน วงนี้ก็ยังมีผลงานออกมาต่อเนื่องนะฮะอยู่ยงคงกระพันมากนะครับตอนนั้นเนี่ยวงเอา อี พี ไปขายหน้าคอนเสิร์ตด้วยนะผมก็ซื้อไว้นะเป็น อี พี ปกเหลืองๆนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็ ไม่อยู่แล้วแหละนะฮะมันก็หายไปกับกาลเวลาแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจอะนะครับ อัลบั้มนี้คืออัลบั้มแรกนะฮะ In My Head นะฮะ อัลบั้มนี้ทางวงก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีค่ายใหญ่ เหมือนทำกันเองแล้วก็ไปวางขายที่หน้าคอนเสิร์ตนะครับปัจจุบันก็อยู่อยู่มาหลายค่ายนะฮะอยู่ทั้ง Warner อยู่ทั้ง แกรมมี่นะฮะอยู่มาหลายค่ายมาก ถ้าน้องเขาไม่มีฝีมือก็คงไม่สามารถที่จะยืนยงมาอยู่ได้ทุกวันนี้นะฮะ คอนเสิร์ตครั้งนั้นนะฮะก็ยังมีวงอีกหลายวงนะครับที่มีผลงานตามออกมานะฮะนี้ครับ ก็คือวงพล่านนะฮะจริงๆแล้วในวงพล่านเนี่ยเขาตั้งวงมานานมากแล้วนะแต่ว่าก็ไม่ได้ออกผลงานสักทีนะครับชุดนี้คือชุดที่เป็นชุดแรกของวงนะครับชื่อชุดว่า Stop War Stop Aid นะฮะ ออกกับค่าย Justice Music วงพล่านเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยนักร้องนำนะครับหลักฟ้าสาสกุลเนี่ยนอกจากทำผลงานแล้วเนี่ยก็ยังทำร้าน Immortal Bar นะครับเป็นบาร์ที่รองรับดนตรีแนวหนักกะโหลกเนี่ยแหละนะครับถ้าใครที่มีเวลาว่างนะครับก็ อยากให้ไปอุดหนุนนะครับ ร้านเขานะครับแต่ในส่วนของผลงานของวงพล่านเนี่ยมีผลงานหลังจากชุดนี้แล้วก็มีออกมาอีกชุดหนึ่งนะครับชื่อชุด Third World นะครับกับค่าย Warner Music นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับหลังจากนั้นวงพล่านเนี่ยมีผลงานมาแค่สองอัลบั้มนะฮะแล้วก็มีผลงานในนามวง Carnivora มาอีกอัลบั้มหนึ่งนะ วงพล่านเนี่ยเขาจะเล่นแนวที่เป็นลักษณะ hardcore นะฮะ hardcore แล้วก็เป็น thrash กึ่ง hardcore นะครับใครที่ชอบวง อย่าง Nailbomb Sepultura อะไรเงี้ยนะฮะไม่น่าจะพลาดวงนี้นะครับ เพราะว่าแนวทางของวงเนี่ยคล้ายๆกันแต่ว่าวงนี้ร้องเป็นภาษาไทยนะครับ อย่างวงพล่านเนี่ยเพลงที่ดังนะครับเพลงเดรัจฉานครองเมืองนะครับชุดนี้นะฮะแล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่ วงมักจะมาเล่นก็คือเพลงบัลลังก์ไฟนะครับ หาฟังได้ครับ แต่ว่าเทปอาจจะหายากแล้ว หวังว่าทางวงจะรีออกมาเป็นซีดีนะครับ ส่วนชื่อวงพ่านเนี่ยนะครับ เท่าที่ผมทราบนะ ทางวงเนี่ยอยากจะตั้งชื่อเป็นคำง่ายๆนะครับ เป็นภาษาไทยพยางค์เดียวก็เลยตั้งชื่อวงพ่านครับ ครับ จากที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะฮะว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยมีการจัดคอนเสิร์ตที่เป็นรวมวงหนักกะโหลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือคอนเสิร์ต Demonic นะครั้งแรกนะฮะ มีวงหลายวงที่เป็นวงหน้าใหม่นะครับ มาเล่นในคอนเสิร์ตนั้น แต่ว่ามีอยู่วงหนึ่งฮะที่โดดเด่นมากนะครับ ไม่ว่าเรื่องการแสดงสดหรือว่าดนตรีที่นำเสนอออกมานะฮะคือวง Surrender of Divinity นะฮะ วงนี้เป็นวงไทยวงแรกแรกเลยนะที่เล่นดนตรีแนว Black Metal นะครับ หลังจากที่แสดงคอนเสิร์ตครั้งนั้นนะครับ ได้มีอัลบั้มตามออกมานะครับ ก็คืออัลบั้มนี้ครับ อัลบั้ม Oriental Hell Rhythmic นะฮะ ออกมาในปี สองพันหนึ่ง นะครับ เป็นอัลบั้มที่ดนตรีเป็น black metal แบบ pure ๆเลยนะ เป็น fast black เลยนะฮะ อัลบั้มนี้เนี่ยได้รับการยกย่องจากนิตยสารต่างประเทศนะฮะ นิตยสารต่างประเทศของอเมริกา คือนิตยสาร Sound of Death ยกย่องให้อัลบั้มนี้เนี่ยเป็นอัลบั้มที่ทรงคุณค่าแล้วก็ได้คะแนนไป สิบกะโหลกเต็ม อ่า นะครับ ก็สร้างชื่อให้กับวงเนี่ยจะต้องไปทัวร์ที่ยุโรป ไปทัวร์ที่เม็กซิโก ไปทัวร์ต่างประเทศนะฮะ หลายๆประเทศนะครับ เพื่อโปรโมทอัลบั้มชุดนี้นะฮะ วงได้รับความนิยมอย่างมากนะฮะ ทั้งในประเทศและนอกประเทศนะครับ ปัจจุบันเนี่ยวงไม่มีผลงานออกมานะฮะ หลังจากอัลบั้มชุดนี้เนี่ยเขามีผลงานออกมาอีกชุดหนึ่งนะครับ ชื่อชุด Manifest Blasphemy นะฮะ ซึ่งออกต่อจากอัลบั้มนี้ สี่ ปีได้นะ ถึงจะออกอัลบั้มชุดที่สองออกมานะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีอัลบั้มออกมาอีกเลยนะฮะ ก็อาจจะมีไป split กับวงอื่นบ้างนะฮะ แต่ว่าอัลบั้มเต็มเนี่ยก็หายไปนานแล้วนะครับ อย่างที่ทราบนะครับว่าหลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวร้ายของวงนะครับ ก็คือเอ่อเราต้องสูญเสียนักร้องแล้วก็มือเบสของวงไปนะครับ คุณอเวจีนะฮะ ผมถือโอกาสนี้ไว้อะไรแล้วก็ระลึกถึงนะครับ มือเบสแล้วก็นักร้องนำวงนี้ด้วยครับ ครับ เมื่อพูดถึงวง Surrender of Divinity แล้วนะฮะ ผมก็นึกถึงน้องอีกคนหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นมือกลองของวงนี้นะครับ แต่ว่าน้องคนนี้เนี่ยก็คือเป็นน้องจอมขยันนะครับ ที่ทำผลงานออกมา นอกจากวง Surrender แล้วก็ยังทำวงของตัวเองออกมาด้วยนะ คือน้องก็ทำวงเป็นแนว เอ่อ Thrash War นะครับ คือวง Psychotis นะฮะ ออกมา แล้วก็ยังมีวงที่เขาเล่นเป็นวงแนว Brutal Death ด้วยนะครับ เขาเป็นมือกลองนะครับ แล้วก็ร้องด้วยนะฮะ วงนั้นก็คือวงนี้ครับ ใช่ครับ วง Lacerate นะฮะของ น้องบอยนะฮะ วง Lacerate เนี่ยครับ อันนี้เป็น อี พี แรกนะครับ เป็น อี พี ที่ออกมาในปี สองพัน นะฮะ ชื่อว่า Promo Demo นะครับ ปี สองพัน นะครับ สำหรับวงนี้เนี่ย คนที่ฟังแนว brutal death นะฮะ ก็น่าจะรู้จักวงนี้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ย เวลามีคอนเสิร์ตใหญ่ๆนะครับ อย่างวง Cannibal Corpse หรือวงอะไรเนี่ย วงนี้ก็จะมาเล่นเปิดให้บ่อยๆนะครับ วง Lacerate เนี่ยนะครับ นอกจาก ออกอัลบั้มนี้แล้วนะครับ ก็ออกอัลบั้มเต็มออกมาด้วยนะฮะ เป็นไม่ มันก็ไม่ใช่เป็นอัลบั้มเต็มนะ เป็นอัลบั้มนี้แหละฮะ แต่ออกมาในรูปของ format ซี ดี นะฮะ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะแนบไว้ให้นะครับ แต่ว่าชื่อชุดอันนั้นจะเป็นชื่อชุด Soul of Revenge นะฮะ ออกมาในปี สองพันสอง นะครับ สำหรับใครที่อยากจะหาตัว demo ตัวนี้นะฮะ มาฟังแล้วก็หาไม่ได้ในรูปแบบของคาสเซ็ตเทปนะ ก็สามารถไปตามหาใน รูปแบบของ ซี ดี อัลบั้มนั้นได้ครับ ครับ แล้วก็มาถึงอัลบั้มสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เป็นดนตรีแนว หนักกะโหลกนะฮะ ผมนำมาเสนอนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็น side project เหมือนกันนะฮะ เป็น side project ของวง Dead Guy นะ ที่กล่าวไปนะ ก่อนหน้านี้นะฮะ วงนี้คือชื่อว่าวงชีกอนะฮะ อันนี้คือ อัลบั้มแรกนะครับ เป็น demo เหมือนกันออกมาไล่ๆกับ Lacerate เมื่อกี้นะ อันนี้ออกมาในปี สองพันหนึ่ง นะครับ อัลบั้มนี้เนี่ย ถ้าเกิดคนที่ชอบแนว brutal death ที่ติดกอกายนะครับ แบบเล่นแบบร้องแบบไม่เป็นภาษามนุษย์อุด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 เนี่ยนะฮะ แล้วก็เพลงแบบสั้นๆนะครับ กระชับนะครับ อัลบั้มนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เป็นอัลบั้มของ โจ้นะครับ มือเบสวง Dead Guy นะ ซึ่ง น้องโจ้เนี่ยเขาเล่นทุกตำแหน่งเลยนะครับ ทั้งร้อง ทั้งเล่นกีตาร์ ทั้งเบส ทั้งกลอง ทั้งอะไรทุกอย่างนะครับ ก็เรียกว่า one man show เลยนะฮะ อัลบั้มนี้เนี่ย ปัจจุบันก็ อาจจะหาฟังยากแล้วนะครับ แล้วก็ หวังว่า ถ้าน้องโจ้ดูคลิปนี้อยู่นะฮะ อยากให้รีออกมาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ในรูปแบบของ ซี ดี นะครับ วันนี้ผมก็คงจะนำเสนอผลงานอัลบั้มนะครับ ที่เกี่ยวกับวงใต้ดินนะฮะ ที่เป็น underground ของไทยแค่นี้ก่อน จริงๆแล้วเนี่ยมันมีวงที่เป็นวงใต้ดินอีกเยอะเลยนะครับ ที่ผมไม่ได้กล่าวถึงนะครับ ผมขอคารวะน้องๆทุกคนนะฮะ ที่ทำดนตรีออกมานะครับ ถึงแม้รู้ว่ายอดขายมันอาจจะไม่เยอะนะฮะสำหรับวงดนตรีใต้ดินนะครับ มันไม่ได้กระแสดนตรีหลักแต่ด้วยความมุ่งมั่น แล้วก็ด้วยจิตใจที่รักดนตรีนะฮะของน้องๆนะครับ แล้วก็รักในแนวดนตรีที่ตัวเองชื่นชอบนะครับทำออกมานะครับ ผมขอคารวะทุกคนเลยนะ ทุกวงเลยนะครับ มีวงอีกหลายวงเลยนะครับ ขอชื่นชมนะครับ น้องๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะฮะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจผมคนทำคลิปนะครับ เพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ